สวัสดีครับ อันนี้ก็ติดตามในส่วนของ ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งจีนนะครับ ที่เราได้เอาลง ดินนะครับ คืนแรกนะครับ คืนหนึ่งลองมาดู อันนี้เป็น กระถางนะครับ ที่เราไม่ได้ เอาในส่วนของสารเสริมประสิทธิภาพพืช V-Planta ช่วยนะครับ ก็ยังยังไม่ไม่ได้ขึ้นนะครับ แต่ดูความแตกต่างในส่วนของ ที่เราใช้ในส่วนของ V-Planta นะครับ แช่แล้วก็ ปลูกนะครับ อันนี้คือคืนหนึ่งครับผม ครับคืนหนึ่งถือว่า เอาเรื่องเลยนะครับ เติบโตได้ดีนะครับ อันนี้ดูครับขึ้นกำลังขึ้นเต็มเลย นะครับ อ่า อันนี้เราก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับ ว่าในส่วนของ V-Planta เขาช่วยช่วยพืชนะครับ ให้อาหารนะครับ ให้อาหารพืชนะครับ ครบสมบูรณ์นะครับ พืชโตเร็วแข็งแรงที่สำคัญออร์แกนิกนะครับ เราก็ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมก็ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ ทำให้กับเพื่อนๆนะครับ ชาวเพจนะครับ แล้วก็เกษตรกรนะครับ หรือเราต้องการปลูกผักไว้ทานเองนะที่ไม่มีพื้นที่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกนะครับ เดี๋ยวจะติดตามจนกว่าเขาจะโตขึ้นมาครับ นี่ครับ อันนี้โตเยอะมากเลย กำลังขึ้นนะครับ ปุบปิบปุบปิบเลย ครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม